คุณเคยสงสัยเหมือนกันไหมคะ ถ้าวันหนึ่ง เอ ไอ เก่งจนเสกทุกอย่างให้เราได้ฟรีๆ ตั้งแต่กาแฟแก้วโปรดตอนเช้า ไปจนถึงบ้านในฝันที่เคยจินตนาการไว้ ระบบเศรษฐกิจที่เราคุ้นเคยจะเปลี่ยนไปแค่ไหน หลายคนบอกว่าวันนั้นแหละคือวันที่เงินจะกลายเป็นแค่เรื่องเล่าในอดีต ฟังดูเหมือนตอนจบที่แสนสุขเลยใช่ไหมคะ แต่ลองนึกภาพตามดูนะคะ ในโลกที่ เอ ไอ จัดการทุกอย่างให้เราอย่างเท่าเทียม สิ่งหนึ่งที่จะหายไปโดยที่เราไม่รู้ตัวคือ ความรู้สึกพิเศษ ซึ่งมองมุมหนึ่งมันก็ดีมากค่ะ แต่สัญชาตญาณมนุษย์เราแปลกอยู่อย่างหนึ่ง คือเราไม่ได้ต้องการแค่มี แต่เราต้องการความแตกต่าง ถ้าทุกคนมีหุ่นยนต์รับใช้เหมือนกันหมด แล้วอะไรล่ะคะที่จะบอกว่าประสบการณ์ของคุณพิเศษกว่าของคนอื่น ตรงนี้แหละค่ะที่เงิน หรืออะไรบางอย่างที่จะมาแทนที่เงิน จะกลับมามีบทบาทอีกครั้ง เงินในยุคนั้นอาจจะไม่ใช่เครื่องมือที่ใช้ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นบัตรผ่านไปสู่สิ่งที่ เอ ไอ เสกให้ไม่ได้ นั่นคือเวลาของใครสักคน หรือจิตวิญญาณที่ซ่อนอยู่ในงานศิลปะที่ทำด้วยมือมนุษย์จริงๆ เราอาจจะเลิกใช้เงินซื้อของกินที่อยู่ล้นเหลือ แต่เราจะใช้เงินซื้อความหมายของการมีชีวิตอยู่แทนค่ะ ดังนั้น ถ้าถามว่าเงินยังจำเป็นไหม สำหรับบันทึกจากอนาคต มองว่ามันยังจำเป็นอยู่ค่ะ แต่มันจะไม่ได้อยู่บนยอดพีระมิดที่คอยกดทับเราเหมือนเมื่อก่อน มันจะกลายเป็นเพียงเครื่องมือเล็กๆ ที่ใช้บ่งบอกรสนิยม และความเป็นตัวตนของเรา ในโลกที่ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบจนเกินไป สุดท้ายแล้ว เมื่อ เอ ไอ มอบความสะดวกสบายให้เราได้ทุกอย่าง ของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดอาจไม่ใช่เพชรเม็ดโตนะคะ แต่คือรอยจารึกของประสบการณ์ที่คุณสร้างขึ้นด้วยมือและหัวใจตัวเอง ถ้าเงินไม่ใช่เครื่องมือเพื่อความอยู่รอดอีกต่อไป คุณจะยอมแลกสิ่งที่มีค่าที่สุดในตัวคุณ เพื่อให้ได้อะไรมาครอบครอง